เอาละเราเข้ามาสู่เกมกัน ต่อสู้ โดยมนุษย์เด้งดึง อ๋อ อันนี้คือการเลือกระดับ โย เฮโยโยโย กดฝั่งซ้ายคือยิง เอาเอาเอา เออ โดนเฉย โอเค มา มนุษย์เด้งดึง ไป เป็นลูกโม่นะ มา ลูกกระสุนปืนลูกโม่ อืม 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 ซ้ำด้วย กลัวตายไม่สนิท โอ้ กระสุนมีแบบเด้งด้วยนะ อืม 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 เรียบร้อย เข้าที่เข่า จุ จุ เราเป็นไก่ออก ชุบ ยิงก่อน ยิงให้เสียหลัก เอ้ย อย่า เขาเรียกว่าสิงปืนไวเนาะ รู้จักไก่ออกออกเปล่า ปืนสวย ปืนสวยอะเราอะ อุ้ย เรียบร้อย แม่เริ่มสูสีแล้ว อืม บอกบอก มา ไงเนาะ อุ้ย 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 โอ้ย ยิงแม่นเกิน เออ ต้องกลับไปที่ เค เอฟ ซี แล้ว เออ ตายแล้ว อย่าซ้ำ พี่เจ็บน้อง แล้ว แล้วยังไงต่อ ผมว่ามันต้องมีซื้อปืนอื่น ชื่อ ชื่อมอน ประเทศ เอ่อ มีไทยเปล่า อ๋อ นี่ไงมี เยี่ย มา ม่อนจากทีมชาติไทย อืม เรียบร้อย หลับสบายพี่ชาย เดี๋ยวผมไปรออยู่ร้าน เค เอฟ ซี นะ โห ปืนสวยนี่ ปืนสวยนี่ เออ เราต้องยิงให้เขาเสียหลักก่อนอะ ชุบปุ๊บ อุ้ย โอ้โห โดนหัว สองทีน่าจะตุย โอ้ แล้วเลือดเรามีจำกัดด้วย ชุบป๊อป ยิงหัวไปก่อน ซ้ำ ซ้ำ คนล้มเราซ้ำ เออ โอ้เลือดมีจำกัด ป๊อกป๊อก ผมจะแพ้ไม่ได้ ผมไม่อยากไป เค เอฟ ซี แล้ว เออ เออ เรียบร้อย มา ป๊อกป๊อก เดี๋ยวหาไส้เดือนกินก่อน โอ้ เพิ่มกำลัง <gasps> นี่มัน ไก่รุ่นพี่ เอ้ย เออ ไก่รุ่นพี่ที่อยู่สำนัก เค เอฟ ซี ผมขอโทษ แต่พี่ต้องปล่อยให้เด็กใหม่เขาเดิน มันได้เวลาที่เด็กรุ่นใหม่ต้องเฉิดฉายแล้วพี่ ปึ๊บ ได้ถ้วยรางวัลใช่ไหมย่า เออ ปืน ปลดล็อกไงอะ ร้านค้า ไม่มีของอะไรขายเลย อ๋อ เปลี่ยนตัวละครได้ เออ แต่เปลี่ยนได้สองตัว อันนี้น่าจะเอฟเฟกต์เฉยๆ โฮ้ย อ๋อ สุ่ม อ๋อ แต่ละตัวมันมี เอ่อ ไม่เหมือนกันนะ ค่า status มา อ่าฮะ อยากเปลี่ยนปืนอะแต่มีอยู่ปืนเดียวอะ เข้ามาเลยน้อง มา พร้อม ปัง อืม อืม เออ แล้วประเด็นคือเลือดเราจะหมดไง หนึ่งร้อยซื้อมาน้อง เดี๋ยว <laughs> ไม่ได้ซื้อไอ้เต็มช่องฝั่งซ้ายให้อะ เออ มันนอนยิง มันนอนยิง ไอ้นี่มันเหลี่ยม เออ แหม่ เต็มฝั่งซ้ายให้นี่นะ วิปืนสายฟ้าเท่นะ เท่นะ เออ เรียบร้อย yes อย่าดูถูกวัวข้าง เคยสู้กับไซอิ๋วมาแล้วรู้ไหม หมอคงอ่ะ รู้จักเปล่า เออเออเออล้มล้มล้ม เออ เรียบร้อย เติมเลือด เดี๋ยว เพิ่งสังเกตเห็นว่าถือ ถือเหมือนเด็กด้วย น่าจะเด็กผู้หญิง เออ เรียบร้อย ว้าวว้าว เป็นการคำรามของ เอ่อ ปีศาจวัว เฮ้ย เออ สวย เออ คือ คือ เอ้ย เกือบแพ้ ไม่หิวเลือดให้ใช่ไหม เออ จะได้เก็บไปใช้ในอนาคต เย้ ได้มาร้อยห้าสิบ พร้อมกับอีกหกดาว ปลดล็อกตัวละครใหม่ นายอำเภอ เอ่อ ก้ามปู โอ้ ปืนใหม่ พร้อมฮะ มาเหอะฮะ จะหมัดจะมวยจะอะไรก็เข้ามาฮะ มามามา ก็มาดิ ก็มาดิ วูบวูบโอ้ อยู่ที่สูงกว่าด้วย แล้วไงหึโอ้โห แล้วติดถัง เหลี่ยมไม่พออยู่ที่สูงกว่าแล้วยังจะ โอ้โห เออ กระโดดไปให้เขายิงแท้ๆ เย้ก็มาดิครับ ชิบปัง เออ นี่แหละ มุมที่ชอบ อืม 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 นี่แน่ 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 มียันหนังเหนียวเราอะ โอ้โห มุม มุมอะไรครับเนี่ย โอ้โยโจโคโร อือหือ เพื่อ โอ้ โดนหัวสองนัดตุยเลย เดี๋ยวแล้วพี่ในอำเภอกล้ามปู เห็นกล้ามของพี่ไหม มารอบสุดท้าย อุ๊ย อยู่ใกล้ซะด้วย อืม อย่ารีบลุก อย่ารีบลุกน้อง นอนต่อไป คนเรา ชีวิตยังมีอะไรให้คิด ฟังคำพูดของนายอำเภอกล้ามปูเข้าไว้ มา ชนะ เย้ ปั๊บ ได้ถ้วยรางวัลใหม่ ฮึบ แล้วก็ได้เป็น <gasps> ต้องใช้สิบห้าดาวในการเปลี่ยน เออ ในการได้ อันนี้คือ โหมดเหรอ คือยังไง ได้ห้าสิบได้หนึ่งร้อย คือว่าหาเลขห้องเหรอ เอ่อ G O O คือไรเห็นผมเล่นเป็นหรอครับ อะไร ช่างมันเถอะ มา เราไปเล่นเอาอาวุธปืนใหม่กันดีกว่านะ มา เจอนายอำเภอก้ามปูไป โอ้โห พื้นที่ ฮึบ อย่าโดนยิง ท่องไว้ อุ้ย โอ้โห เลือดหายไปครึ่งหนึ่ง ซื้อฮะ จัดมา โอ้โห พื้นที่ อุ้ย อุ้ย เข้าหัว เออ มันต้องอย่างนี้ มา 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 โอ้โห พื้นที่ อะไรครับเนี่ย อุ้ย อุ้ย ดีนะเรายิงได้ก่อนอะ มันเริ่มเก่งแล้วไง มันเริ่มยิงแต่หัวแล้วไง เออ รู้เรื่อง รู้จักเปล่าในอำเภอก้ามปูอ่ะน้อง โอ้โห ว้าว อุ๊ไม่ทัดทาลาลา เอ้ย เป็นแค่เชฟทำอาหารอ่ะ ก็อยู่ที่ทำอาหารไป อยู่ในครัวไป อย่ามาคิดจะสู้กับมืออาชีพ เป็นแค่ชาวบ้านบังอาจยิ่งนัก เอ้ย yeah แล้วก็ได้มาอีกหกดาว ต้องใช้เท่าไหร่นะ สิบสามอ่ะ <laughs> สิบห้า เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้า เอ้า ปลดล็อกแล้วนี่ว่า ได้ปืนใหม่แล้วจะได้ลองสักที จัดไป ปืนเป็นยังไง ขอลองหน่อยสิ มา เข้ามาเนาะ ฮึบ อุ้ย อู้แต่ว่าคูลดาวน์นานนาน อืม โอ้โห ยากยากยาก ลูกซองบอกเลยว่ายากมาก ชุบ ยิงไปก่อน ชุบ ยิงไป ฮึบ เรียบร้อย หลับ ขั้นแรกเราต้องยิงให้เขาล้มก่อนน่ะ วิธี วิธียิงเลยอะ ชุบ ยิงล้มก่อน อุ้ย อู้หุย หลับสบาย ยากยากบอกเลยว่ายากมาก บอก ไม่ใช่เล่นๆเนี่ย ไปต่อ ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ ปืนอันแรกมันไม่มีคูลดาวน์ไง มันยิงได้เรื่อยๆ พอมาลูกซองว่ามันมีคูลดาวน์แล้วแบบ แบบมันไม่ถูกใจในอำเภอ ยิง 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 แต่ว่าปืนไอ้พวกนี้มันหวังผลค่อนข้างสูง ชุบ ยิงล้มไปก่อน เฮ้ย ไม่โดน เปี้ยง เอื้อ โอ้โห เลือด เพิ่มพอไหมเนี่ย ไม่พอ ต้องซื้อ ยังไงก็ต้องซื้อ ชุบ ยิงไป โอ้ย นัด เออ ไม่ใช่นัดเดียว หลายนัดเน้นๆเข้าหัวคือหลับเลยอะ ใส่ไอ้นี่ได้ไหม อุ้ย ไม่โดน เออ ใช่ เออ เรดดอทได้ไหม อยากได้เรดดอทอะ อืม อืม เรียบร้อย เมื่อกี้เข้าไม่ครบทุกนัด ถ้าครบทุกนัดบอกเลยว่าหลับ ยิงก่อน อุ้ย โอ้ย เกือบหลับ โอ้โห ดีนะนายอำเภอ ยังเข้าวัดเข้าวา โอ้โห เหลืออีกดาวเดียว เว้นไว้ทำไมเนี่ย อันนี้ครูดาวกระสุนใช่ไหม อันนี้พยาบาล ชึบ ไปต่อ เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมเปลี่ยนปืนอะ ไอ้นี่อะ เอ่อ อัปเกรดอะ อัปเกรดลูกกระสุนยิงเร็วขึ้นแล้วมันไอ้นี่อะ มัน มันต้องใช้เวลา เนี่ย รู้อย่างทำไมผมชอบปืนแบบนี้ อืม อืม ข้าอยู่ที่สูงกว่า เอื้อ ตามหน่อย โอเค หลับสบายน้องเอ้ย โอ้โห ยิง เอ้ย เอ้ย แลกๆกันไป ดูทรงแล้วเลือดเราน่าจะมีประมาณหนึ่งร้อยนะ เพราะว่าเข้าหัวมันก็ห้าสิบแล้วใช่ไหม ต้องยิงกองอ่ะ เอ้า ยิงสูงเข้าหัวก็ได้นี่นะ ผมบอกเลยว่าอยู่ที่สูงกว่าได้เปรียบ อุ้ย อุ้ย หลับ กระสุนเราช้ากว่า ไม่เป็นไร แต่ว่าเราก็ได้ดาวมา เรียบร้อย ต่อไปเป็นตังร้อยห้าสิบ แล้วก็มีเป้า กระสุน อีกแล้วเหรอ รางวัล โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย